สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะฮะมารับชมปลาดุก พันธุ์บิ๊กอุยนะฮะที่เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นะฮะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้าบ่อนะฮะ แต่บ่อสุดท้ายจะเป็นปลายังเล็กอยู่นะฮะ สี่บ่อแรกเป็นปลาใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้ก็ เกือบจะครบสามเดือนเต็มนะฮะครบสามเดือนเต็มก็วันที่สอง ธันวาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ก็เลย อยากจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูปลาก่อนนะฮะ ว่าตัวจะโตขนาดไหนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูก่อนว่าปลามันจะโตขนาดไหนแล้ว นี่นะฮะ บ่อนี้ลงไปหกร้อยตัวนะฮะเป็นบิ๊กอุย น้ำที่ใช้เลี้ยงจะเป็นน้ำบาดาลนะฮะ เดี๋ยวดูหน่อยตัวโตขนาดแล้ว โอ้ ตัวจะเหลืองออกเหลืองๆนะฮะ ก็ พอดีไม่ได้ตาช่างมา อืม ใหญ่กว่าเดือนที่แล้วเยอะอยู่นะฮะ ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะทุกๆหนึ่งเดือนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบ่อถัดไป บ่อนี้จะใส่น้ำไม่ค่อยเยอะนะฮะใส่น้ำแค่ ประมาณสักยี่สิบสามสิบเซน นะฮะ วันนี้บรรยากาศก็ ฝนตกปล่อยๆนะ มันน่าจะรู้ตัวหรือเปล่าไม่ให้ตักเลย ดูตรงจุดนี้ พอดีช่วงนี้มันเป็นใกล้เข้าหนะมันเริ่มจะหนาวแล้วนะ ก็เท่ากับบ่อเมื่อกี้ฮะเท่ากับบ่อแรก เพราะว่าสี่บ่อนี้ก็ลงพร้อมกันนะฮะ ลงพร้อมกันทั้งสี่บ่อเลยนะฮะ ลงบ่อละหกร้อยตัว นะฮะก็ผมก็จะรีวิวให้ดูทุกๆหนึ่งเดือนนะฮะ ว่าในแต่ละเดือน ตัว โตไปถึงไหนแล้วไปดูบ่อสามกัน บ่อนี้ก็เท่าๆกันเท่าๆกัน เท่ากันทั้งสามบ่อเลย ดูบ่อที่สี่กันนะฮะ อากาศมันหนาวด้วยแหละ อากาศมันเย็น บ่อนี้ เยอะมากเลยนะครับบ่อนี้เดี๋ยว ตักดูกัน โอ้ตัวตัวออกเหลืองๆนะ ออกเหลืองๆทุกบ่อเลยนะฮะ เป็นบิ๊กอุยนะฮะ ก็ตัวเท่ากันทุกบ่อนะฮะ ไม่มีบ่อไหนใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูบ่อสุดท้ายอันนี้ก็ เพิ่งลงไปได้สองเดือน นี่ตอนเอามาลงนี่ตัวจะเล็กมากนะฮะ บ่อนี้ โอ้ บ่อนี้ถือว่ายังเล็กมากเลยไม่โตเลยนะบ่อนี้ เล็กมาก นะฮะ บ่อสุดท้ายค่อนข้างจะเล็กมากเลยนะฮะเทียบกับอายุ เลี้ยงมาก็สองเดือน สองเดือนเต็ม นะฮะ บ่อสองบ่อหนึ่งสองสามสี่ก็เท่ากันทุกบ่อนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิว ให้ดูทุกๆเดือนนะฮะ นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวด้วย วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะฮะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะฮะ ปลาอาจจะไม่ค่อยกิน อาหารเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ